Fairview กับ FARPOINT เนี่ยเขาจะทำสีภายในเนี่ยที่ตัดกับตัวเป้นะเพื่อสะดวกแก่การหาของนะครับ มีเป้อีกใบหนึ่งแยกออกมาเลย คุณลองนึกภาพตามแล้วคุณมีเป้หลักใบหนึ่งแล้วพอคุณถึงที่พักเอยอะไรเอยคุณอยากจะแยก ของออกมาใช้งานกับเจ้าตัวนี้ก็คือสบายตอบโจทย์ สวัสดีครับ ผมน้องหลุยจาก The Puffin House นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเป้ Carry On นะครับ มีขนาด สี่สิบ ลิตร ห้าสิบห้า ลิตร แล้วก็ เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ มีทั้ง FAIRVIEW แล้วก็ FARPOINT นะครับ ของผู้หญิงของผู้ชาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละขนาดเนี่ยมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูพร้อมกันเลย ก็มาอยู่กันที่ใบแรกนะครับ จะมี FARPOINT ของผู้ชายคือด้านบน สาม สีนี้ แล้วก็ FAIRVIEW ของผู้หญิงนะครับถามว่าหลายคนถามเข้ามาว่าต่างกันยังไงนะครับสองรุ่นนี้ถ้าแยกชายหญิง จริงๆแล้วต่างกันที่สรีระนะครับ เป้ของผู้ชายของผู้หญิงเนี่ยแยกออกมาเพื่อสายสายที่หน้าอกอะครับกับสาย hip belt เนี่ยแยกมาเพื่อสรีระของแต่ละท่านนะครับ ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ผมจะรีวิว FAIRVIEW นะครับ เพราะว่าฟังก์ชัน FARPOINT และ FAIRVIEW เหมือนกัน ก็ภายนอกครับ สามารถถือได้ทั้งสองแบบนะครับ ไม่ว่าจะหิ้วอย่างนี้หรือว่าจะหิ้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังครับ เวลาที่เราอยากต้องการอยากจะสะพายเราก็สามารถเปิดเปิดเป้ออกมาได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ม้วนปุ๊บม้วนเก็บเข้าไปนะ สายตรงนี้มีอะไรบ้างใช้งานยังไงนะครับ ตอนตัวแรกก็จะมี buckle นะครับสองฝั่ง อย่างนี้เสียบกับข้างหลังนี้นะปึ๊บสองข้างนะ ไว้โหลดเป็นโหลด drifter นะครับปลดขึ้นปลดยาวปลดสุดก่อนหรือปลดปลดให้สุดสองข้างแล้วค่อยๆขยับทีละนิดได้นะ เอาที่เรารู้สึกดีกับสรีระของเราปึ๊บแล้วก็จะมี buckle สองตัวนี้ เหมือนกันทั้ง สี่สิบ ห้าสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบ นะ ถามว่ามีไว้ทำไม ไอ้เจ้าตัว สี่สิบ เนี้ยมันจะไม่มีเป้ใบเล็กให้เหมือน ห้าสิบห้า ลิตรกับ เจ็ดสิบ ลิตรนะ แต่ว่ามันมีตัว buckle ตรงเนี้ยมาแถมมาให้เผื่อในกรณีที่เรามีเป้ใบเล็กของเจ้าตัว ห้าสิบห้า และ เจ็ดสิบ เนี่ยเราสามารถเรานำมาเสียบได้ มันจะเป็นกระเป๋าใบเล็กเสียบที่อยู่อยู่สะพายจากด้านหน้านะครับ ก็สามารถทำได้ แล้วพอเราไม่ใช้สองตัวนี้เราก็ปิดเก็บเหมือนเดิมได้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเนี่ยเริ่มต้นมาเลยก็จะมีเป้ช่องด้านหน้าที่เชื่อมถึงกันนะ สามารถใส่ของกระจุกกระจิกที่เราหยิบบ่อย เช่นขวดน้ำหรือ whatever นะ ที่เราหยิบบ่อยๆ ก็หยิบนี้ได้ง่ายๆ จากนั้นเราก็มีกระเป๋าด้านบนนะ เป็นสามารถมีตัวของ สามารถใส่พวกกุญแจเอยอะไรเอยแล้วแต่เราเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ข้างในนะ Fairview กับ FARPOINT เนี่ยเขาจะทำสีภายในเนี่ยที่ตัดกับตัวเป้นะเพื่อสะดวกแก่การหาของครับ ภายในของเจ้า สี่สิบ ลิตรเนี้ยก็จะมีตาข่ายตรงนี้นะด้านหน้าแยกสามารถใส่สัมภาระให้ไม่อยากให้มันชิดกับอันนี้ก็สามารถใส่ได้นะ เป็นตาข่ายล่มระบายอากาศ แล้วก็ตัวนี้ก็มี buckle นะครับสำหรับรัด รัดสัมภาระของเราให้มันแน่นขึ้นอะไรอย่างนี้ ที่ต่างไปเลยจาก ที่ใน ห้าสิบห้า ลิตรและ เจ็ดสิบ ลิตรจะไม่มีก็คือช่องด้านข้างนะ ช่องด้านข้างก็จะอยู่ อยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจอ หายไปแล้ว อยู่นี่นะ ซึ่งใน ห้าสิบ ลิตรอ่ะ กับ ห้าสิบห้า ลิตรกับ เจ็ดสิบ ลิตรจะไม่มีนะตัว สี่สิบ ลิตรก็จะมีช่องด้านนี้สามารถใส่โน้ตบุ๊กหรืออะไร whatever ของเราได้ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับ สี่สิบ ลิตรเดี๋ยวเราไปดู ห้าสิบห้า ลิตรพร้อมๆกันครับ ครับก็มาอยู่กับใบที่สองนะก็คือ ห้าสิบห้า ลิตรและ เจ็ดสิบ ลิตรนะที่ผมนำมาพูดพร้อมกันเลยเนี่ยก็เพราะว่าฟังก์ชันของมันนะไม่ได้ต่างกันครับต่างกันที่ไอตัว เจ็ดสิบ ลิตรเนี่ย dimension มันจะเยอะกว่าแล้วก็อาจจะมีขนาดหลังที่กระโดดขึ้นไปนิดนึงก็คือไม่แนะนำให้ carry on นะต้องโหลดอย่างเดียวแต่ถามว่ามันมีคนเอาไป carry on ไหมมันก็มีแต่ถ้าจะถามจากผมเลยอ่ะผมก็ไม่กล้ารับปากนะเพราะเดี๋ยวจะมีแบบว่าเผื่อว่าไม่ได้แล้วจะมีปัญหากันนะครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นตรงนี้ ไอ้เจ้า สี่สิบ ลิตรกับ ห้าสิบห้า ลิตรที่ต่างกันชัดๆเลยนะก็คือตัว ห้าสิบห้า ลิตรเนี่ยเขาจะตัดด้านข้างออกไปนะที่เป็นเหมือน สี่สิบ ลิตรเนี่ยเราสามารถเปิดแล้วก็มีช่องตรงนี้ได้แต่ว่า ห้าสิบห้า ลิตรเนี่ยเขาจะมีเป้อีกใบหนึ่งแยกออกมาเลยซึ่งไอ้เป้เนี่ยมันจะใส่ได้ทั้ง สี่สิบ ลิตร ห้าสิบห้า ลิตรแล้วก็ เจ็ดสิบ ลิตรเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไง ซึ่งฟังก์ชันอื่นๆผมขอไม่พูดซ้ำนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันเนาะภายในไม่ได้มีอะไรต่างแต่ว่าทีเด็ดมันก็คือตรงนี้แหละ ไอ้เป้ใบเล็กเนี้ยมันก็จะมีช่องด้านหน้านะ สองข้าง เวลาเราจะใส่อะไรแล้วก็มีช่องด้านบนครับ เหมือนกันไว้ใส่กิ๊กเอ่อกุญจงกุญแจนะอะไรเล็กๆนี้มีสีตัดกับตัวเป้อยู่แล้ว แล้วก็ข้างในเนี่ย ด้านในเนี่ยสามารถใส่ถุงน้ำได้ด้วยนะ มีช่องออกนะถุงน้ำ นี่ครับข้างใน มันเปิดได้ไม่ไม่เยอะมากนะแต่ว่าใส่ของได้เยอะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ถุงน้ำนะ แล้วก็มีช่องที่ซอยออกมามีซิปแยกนะครับแล้วก็มีช่องหลักช่องเมนอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ถามว่าเฮ้ยเอาไปเดินป่าได้ไหม ถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้แต่ว่าตัวเป้ไม่ได้เน้นหรือออกแบบมาในในในแนวนั้นนะ แต่ว่าใช้ถ้าคุณไปเที่ยวเนี่ยคุณสบายเลยนะคุณลองนึกภาพตามแล้วคุณมีเป้หลักใบหนึ่งแล้วพอคุณถึงที่พักเอยอะไรเอยคุณอยากจะแยก ของออกมาใช้งานกับเจ้าตัวนี้ก็คือสบายตอบโจทย์แบ่งไปเฉพาะที่ใช้นะครับ หลักๆ Fairview FARPOINT ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเป้ carry-on ไม่ว่าจะเป็น FAIRVIEW FARPOINT นะครับ สี่สิบ ลิตร ห้าสิบห้า ลิตร เจ็ดสิบ ลิตร นะ หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จะได้ความรู้ในการตัดสินใจ เลือกเป้ได้ง่ายขึ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดีหรือไม่ดีผมบอกไม่ได้นะ จนกว่าคุณจะได้ลองนะครับ ยังไงฝากร้านของเราไว้ด้วยครับ The Puffin House โพนิมิตทางออกหนึ่งครับ มีหลากหลายช่องทางนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เข้ามาที่ร้านก็มีแอดมินคอยให้คำแนะนำนะครับยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ